นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับ รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมในวันนี้ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ ทีมกฎหมายของเปรียญธรรมสมาคมก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน มาพบกับท่าน ตามที่แต่ละท่านมีโอกาสนะครับ สำหรับผมก็ วันนี้ก็มีภารกิจช่วงเช้า นะครับช่วงบ่าย ก็แวะเข้ามาที่สมาคม และ เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.เนี่ย ทางวัดสัมพยา ได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวด อภิธรรมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วัน ซึ่งวันสุดท้ายก็จะครบ สามสิบ วันวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนของเปรียญธรรมสมาคมกรรมการมูลที่เปรียญธรรมสมาคม ก็ได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ร่วมฟังสวดเพื่อเป็นการอุทิศถวาย สำหรับในวันนี้เนี่ย เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ก็จะมีรายการสวดอภิธรรมถวายอีกนะครับ สำหรับรายการสนทนาในวันนี้เนี่ยครั้งที่แล้วผมได้พูดถึง เรื่อง ระเบียบว่าด้วยการคุ้มครองพระพุทธศาสนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกลงนามประกาศเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พูดรวมในภาพรวมว่า มีกี่หมวด ครับในวันนี้เนี่ย ผมก็จะพูด ถึงข้อที่ห้าเขาเรียกว่า คณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพูดเรียงไปตาม หัวข้อนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือ ข้อห้านะครับ ระเบียบนี้ กำหนดให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เรียกย่อๆว่า คอพช ซึ่งระเบียบนี้นะครับจะเกี่ยวกับพระสังฆาธิการเริ่มมาตั้งแต่ พระ ระดับสูงนะครับคณะกรรมการ ลงไปถึงเจ้าคณะผู้ปกครอง ซึ่งถือว่าเป็นภาระ และเป็นข้อกำหนดที่พระสังฆาธิการทุกระดับ จะต้องระมัดระวังเพราะว่าท่านจะถูกควบคุมถูกสนับสนุน โดยคณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คำว่าคณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั้น หมายถึงว่าเป็นภาพใหญ่นะครับคณะกรรมการชุดเนี้ย เป็นองคาพยพที่คุม ภาพรวม แล้วจะแยกในส่วนของคณะอนุกรรมการคุ้มครอง พระพุทธศาสนาระดับจังหวัดอีกนะครับซึ่งผมจะพูด เป็นลำดับไปวันนี้ข้อห้านะครับได้กำหนดไว้ ว่าให้มีคณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นองค์กรใหญ่ และตัวบุคคลนั้นส่วนนี้เนี่ย เป็นฆราวาสนะครับ กล่าวได้ว่ามาตราเนี่ยเขียนขึ้นมาให้ฆราวาสเนี่ย ปกครองพระหรือควบคุมดูแลพระ แต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลของ มหาเถรสมาคมโดยมหาเถรสมาคมเนี่ยจะต้องเอ่อมีความเห็น ชอบ นะครับซึ่ง คณะกรรมการเนี่ย วงเล็บหนึ่ง กำหนดไว้เลยนะครับว่าประธานกรรมการเนี่ยซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนะครับ ไม่ใช่สมเด็จพระสังฆราชไม่ใช่ มหาเถรสมาคมแต่งตั้งแต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรี แต่มีเงื่อนไขว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงอนุมัติ และมหาเถรสมาคมเนี่ยต้องให้ความเห็นชอบ คล้ายๆกับว่าจุดนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ฆราวาส ดำเนินการโดยความเห็นชอบของสมเด็จพระสังฆราช และมหาเถรสมาคมเนี่ยก็เห็นชอบด้วยนะครับ ส่วนนี้เนี่ย ถ้า เกิดว่า จะทำงานกันอย่างเคร่งครัดหรืออย่าง ให้ได้มรรคได้ผลเนี่ย ก็จะเป็นส่วนดีนะครับ และสองเนี่ย คณะกรรมการก็ประกอบด้วยมีกรรมการโดยตำแหน่ง อีกหกคนนะครับ หกคนประกอบด้วยหนึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เป็นฆราวาส แต่ว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้มีอำนาจในการปกครองควบคุมดูแล บังคับบัญชาผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ สอง ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ก็ก็เรียกว่าคุมดูแลกรมการศาสนา วัฒนธรรมต่างๆกรมเกี่ยวกับศาสนาต่างๆและควบคุมไปถึง วัฒนธรรมจังหวัดด้วย สาม เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อันนี้นะครับถ้าพระสังฆาธิการเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตามที่เป็นข่าวเนี่ย ก็จะถูก เลขาคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การฟอกเงินเนี่ยเข้าไปตรวจสอบว่าทรัพย์สินเงินทองที่พระสังฆาธิการได้มานั้นน่ะ ได้มาโดยทำผิดกฎหมายหรือไม่หรือว่าได้มาโดยชอบกฎหมายถ้าได้มาโดยผิดกฎหมายท่านก็จะถูก คณะกรรมการชุดนี้นะครับตรวจสอบ กรรมการโดยตำแหน่งอีกท่านหนึ่งก็คือท่านที่ห้านะครับ ก็เรียกว่าเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ตามพระราชบัญญัติสงฆ์เนี่ยกำหนดไว้ว่าพระสังฆาธิการหรือเจ้าวาดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ หรือว่าเป็นเจ้างานตาม ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์กำหนดไว้อย่างเนี้ย ถ้าเกิดว่าท่านทำผิด เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะ สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบ ได้ ตามที่ปรากฏเป็นข่าว และหก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาตำรวจแห่งชาตินี้คือใครครับก็คือผู้บังคับบัญชา ของตำรวจ ทั่วประเทศ จะเห็นได้ว่า กรรมการโดยตำแหน่งเนี่ย ทั้งหกตำแหน่งเนี่ยเป็นฆราวาส และเป็นผู้ที่มีอำนาจควบคุมบุคคลผู้ทำผิดกฎหมายหรือพระสังฆาธิการผู้ทำผิดโดยกฎหมายก็ต้องสู่คณะกรรมการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย มีการไปแจ้งความในท้องที่ที่เกิดเหตุ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ไล่ลงมาตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจ ผู้บัญชาการตำรวจภูธร ผู้ กำ ผู้บังคับการซึ่งคุมตำรวจทั้งจังหวัด ผู้กำกับก็คุม สถานีตำรวจ แต่ละสถานีซึ่งเจ้าที่ตำรวจ ทั่วประเทศนะครับอยู่ในการบังคับบัญชาของผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจมากมีอำนาจให้คุณให้โทษถ้าเกิดว่าท่านกระทำด้วยความถูกต้องด้วยความเป็นธรรมก็สามารถที่จะบังคับบัญชาให้สังคมอยู่อย่างอยู่เย็นเป็นสุขสบายถ้าเกิดว่า ท่านเลือกพวกพ้องหรือว่ามีการไปวิ่งเต้น ก็จะเกิดความเสียหายกับ วงการคณะสงฆ์ได้ นะครับส่วนเนี่ยเป็นข้อสองส่วนข้อสามเนี่ยเขาเรียกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้าน พระพุทธศาสนา และด้านอื่นๆจำนวนไม่เกินเก้าคน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้งอีกนะ ด้วยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตคณะกรรมการชุดนี้ จะดำริแต่งตั้งโดย ฆราวาสซึ่งเป็นหัวดำ ยังมีความโลภความโกรธความหลงหนักกว่า พระสังฆาธิการแต่มีเงื่อนไขว่า ตั้งได้ด้วยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมผมก็จะมองว่าการริเริ่ม ก็เกิดจากฆราวาสอีกนะครับ อาจจะท่านอาจจะไปปรึกษา มหาเถรสมาคมก็ได้หรือจะไม่ปรึกษาก็ได้แต่ในหลักการเนี่ย ท่านจะตั้งใครเนี่ย ก็น่าจะปรึกษา กรรมการ ให้มหาเถรสมาคมเห็นชอบนะครับส่วนนี้เพื่อเป็นการ เกื้อกูลเชื่อมโยงสัมพันธ์ระหว่างพุทธจักรกับอาณาจักร อันนี้เป็นข้อสี่ และผู้อำนวยการ นะครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย เป็นกรรมการและเลขานุการโดยตำแหน่ง คณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ จะมีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ และได้กำหนดไว้ว่าต่ออีกว่าผู้อำนวยการเนี่ยจะมอบหมายให้ข้าราชการ สำนักงานเนี่ยเป็นผู้ช่วยเลขานุการ ของคณะกรรมการชุดนี้ ตามจำนวนที่เหมาะสม ท่านก็มีหน้าที่พิจารณา แต่ว่าควรจะพิจารณาบุคคลที่จะทำงานด้วยความพูดง่ายว่ามีความตั้งใจทำงานเนี่ย ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆประเภทถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างก็เป็นอุปสรรคในการดำเนินกิจการคณะนี้เพราะเลขานุการเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่จะดำเนินการ งาน เกี่ยวกับคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยให้เป็นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ยังกำหนดอีกว่า กรรมการนะครับผู้ใดที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยอันนี้มีปัญหานะครับตราบใดถ้าปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่นับถือศาสนาอื่นเนี่ย ตรงนี้นะครับก็เป็นปัญหา ระหว่าง เอ่อ เอ่อเรื่องศาสนาแต่ว่าถ้า กรรมการทั้งหกคนเนี่ยที่ผมกล่าวเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านไม่ถือว่า จะเป็นศาสนาอะไรเนี่ยแล้วเข้ากับ ศาสนาพุทธได้เนี่ยซึ่งผมเคยพบสสคนหนึ่งเนี่ย นะครับนับถือศาสนาอิสลาม แต่ว่าท่านเข้าวัด ไหว้พระเถระผู้ใหญ่ แล้วก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดเป็นวัดมาแล้วซึ่งส่วนเนี่ย ผมเคยพบเคยเห็นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า หัวหน้างานตามที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนับถือศาสนาอื่นระเบียบอันนี้ก็เปิดช่องให้ท่านตั้ง พูดง่ายว่า ข้าราชการระดับรองลงมาอยู่ในการสายบังคับบัญชาของท่านนะให้มาเป็นกรรมการแทนได้ ก็เป็นปัญหาอีกประเภทข้าราชการถ้าเกิดตั้ง ระดับรองลงมาเนี่ย จะมีอำนาจตัดสินใจไหม หรือบางครั้งเนี่ย ตำแหน่ง กรรมการทั้งหกคนที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ย ท่านมีงานเยอะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาประชุมเนี่ยถ้าท่านมาเองครบองค์คณะตามที่ระเบียบนี้กำหนดไว้ก็จะเป็นประโยชน์เพราะท่านมีอำนาจปกครองบริหารสูงสุดใน กรรมการชุดตามที่กล่าวแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยแต่ว่ากรรมการ ถ้าท่านไม่มาประชุมเองแล้วมอบหมายให้ ข้าราชการลำดับรองลงมาเนี่ย จะตัดสินใจเองในที่ประชุมได้หรือไม่ ผมว่าจะต้องปรึกษากันและไม่แน่ใจว่า จะตัดสินใจด้วยตนเองเมื่อมีข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆปรากฏขึ้นในที่ประชุมเนี่ยจะต้องไปปรึกษาผู้บังคับบัญชาในตำแหน่งนั้นๆหรือไม่อันนี้ก็จะเป็นปัญหา เพราะปรากฏว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยระบบราชการเนี่ยระดับรองลงมาตามลำดับเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองนะ จะต้องตัดสินใจถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งมายังไงเนี่ยก็ต้องฟังผู้บังคับบัญชาและต้องระบัดปฏิบัติตามระเบียบตามกฎหมายซึ่งเป็นข้อยุ่งยาก และเป็นอุปสรรคในการพัฒนาสิ่งต่างๆตามที่ผมเคยพบเคยเห็นมานะครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นนี้ผมก็เอาใจช่วยคณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็หวังว่าเมื่อ ระเบียบอันนี้ประกาศใช้แล้วเนี่ยเพราะมีผลใช้บังคับเมื่อประกาศใน สมมติว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่หนึ่งธันวาคม ระเบียบอันนี้ก็มีผลบังคับใช้ในวันที่สองธันวาคม เพราะระเบียบกำหนดไว้ว่า ให้มีผลใช้บังคับ นับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา และและระเบียบอันเนี้ย ผู้ที่รักษาการก็คือนายกรัฐมนตรีก็คือนักการเมืองอีกนะครับมารักษาการ ไม่มี คณะสงฆ์ที่มีอำนาจสูงสุดเป็นผู้รักษาการเพราะฉะนั้น ข้อห้าของระเบียบสำนักนายกว่าโดยการคุ้มครองพระพุทธศาสนาเนี่ย ข้อนี้นะครับ ก็คือฆราวาสมาควบคุมการปกครองของพระนะครับก็หวังว่าผู้มีอำนาจตามที่ระบุไว้เนี่ยจะต้องมีสัมมาทิฏฐิ มีเจตนาที่จะอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนา ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงซ่อนเร้น ว่าจะ ทำลายพระพุทธศาสนาตรงนี้นะเป็นข้อสังเกตครับ พระคุณเจ้าครับผมจะพูดเรื่องระเบียบอันนี้เป็นข้อข้อไปจนจบนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอพูดในข้อห้าตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอยุติ รายการ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันโอกาสหน้าครับนมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ